นอกเหนือจากความยิ่งใหญ่และความชาญฉลาดแล้ว พระคัมภีร์ระบุว่าพระเจ้าดำรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ พระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอ พระเจ้าไม่อาจมุสา ไม่อาจกระทำบาป และพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมเสมอ เรารู้ได้อย่างไรว่าพระเจ้าเป็นแบบนั้น พระคัมภีร์อธิบายว่าพระเจ้าเขียนพระบัญญัติโดยพระหฤทัยของพระองค์เอง รูปแบบที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าเปิดเผยต่อมนุษย์ทุกคน ผ่านความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเป็นความรู้ที่พระเจ้าประทานมาให้เพื่อแยกแยะผิดถูก โดยเหตุนี้มนุษย์จึงรู้ว่าพระเจ้าเป็นทั้งผู้สร้างกฎศีลธรรมและผู้พิพากษา
แอนนา คุณมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีหรือเปล่า
ฉันคิดว่าตัวฉันเองมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี
คุณคิดว่าคนอื่นมีความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า แล้วคุณก็มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีด้วย
แน่นอน
ใช่
แล้วมันมาจากไหน
ฉันไม่รู้
พระคัมภีร์บอกเอาไว้ว่านี่คือความรู้ของพระเจ้าที่เขียนเอาไว้ในจิตใจของเรา แม้แต่ความรู้เรื่องการแยกผิดถูก
คุณเคยพูดโกหกหรือเปล่า
ใช่
ถ้าอย่างนั้นคุณจะกลายเป็นอะไร
คนโกหก
คนโกหกใช่ไหม คุณเคยขโมยอะไรหรือเปล่า
ใช่
นั่นทำให้คุณเป็นอะไร
ขโมย
ขโมย
สมมุติว่าคุณอยู่ในร้านหรือห้างสรรพสินค้า มีบางอย่างที่คุณต้องการมาก มันวางอยู่ตรงนั้น และไม่มีใครคอยมองอยู่ คุณบอกกับตัวเองว่าผมไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา ผมลืม ไม่มีใครมองของนั้นก็มาอยู่ในกระเป๋าของคุณ เมื่อได้มาแล้ว คุณก็เดินออกไป ไม่มีใครทักคุณรอดตัวไป คุณคิดอะไรอยู่ในใจ เมื่อคุณนอนบนเตียงตอนกลางคืน คุณคิดอะไร ผมคิดว่าทุกคนรู้อยู่เต็มอกว่า ความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัวของคุณก็คือ ฉันขโมยมันมา นั่นคือความรู้สึกผิดชอบชั่วดี
คุณเชื่อฟังความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่พระเจ้าทรงประทานมาให้เสมอหรือไม่
ไม่ ไม่
คุณเคยใช้พระนามของพระเจ้าผู้ทรงประทานปุ่มรับรสดวงตาและพรสวรรค์ที่ดีทุกอย่างให้แก่คุณเป็นคำด่าหรือเปล่า
ใช่ ใช่
พระเยซูตรัสว่าอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา แต่ผมคิดว่าถ้าคุณมองผู้หญิงด้วยใจที่มีตัณหาก็เท่ากับว่าคุณทำการล่วงประเวณีผู้อื่นในใจแล้ว คุณเคยมองผู้หญิงอย่างมีตัณหาหรือเปล่า
ใช่
นั่นเท่ากับคุณละเมิดพระบัญญัติแล้วใช่ไหม
ใช่
พระเจ้ากล่าวว่าพระองค์ทรงเขียนพระบัญญัติเอาไว้ในความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของมนุษย์ทุกคน ทุกคนรู้ดีว่าตนเองเป็นคนบาป ทุกคนรู้ว่าเขาละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้า และทุกคนรู้ว่าเขาทำไม่ถูกต้อง
เรามีความสามารถที่จะแยกผิดถูกได้ ถ้าหากเรามีความสามารถที่จะรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดี พระเจ้าก็ต้องรู้ด้วยเช่นกัน พระองค์จะต้องเป็นเครื่องมือแยกแยะผิดชอบชั่วดีชั้นเลิศ
อ๋อผู้สร้าง
อะไรถูกหรืออะไรดี
เพราะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรถูกหรือผิด
นั่นเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ
ข้อเท็จจริงที่ว่ามนุษย์ทุกคนแยกแยะผิดถูกได้ นั่นบอกอะไรเราเกี่ยวกับลักษณะและธรรมชาติของพระเจ้าบ้าง
ใช่ ผู้พิพากษา
ถ้าพระเจ้าจะพิพากษาโดยใช้มาตรฐานที่บริสุทธิ์ของพระองค์เป็นตัวตัดสิน คุณจะมีความผิดหรือบริสุทธิ์
มีความผิด
ถ้าคุณมีความผิดของการเป็นคนโกหกและขโมย ในวันพิพากษาพระเจ้าจะส่งคุณไปสวรรค์หรือนรกถ้าดูจากบัญญัติ10ประการ
ผมต้องตกนรกแน่ๆ
เราต้องเผชิญกับการพิพากษาของพระเจ้าหรือไม่ ใช่ เราต้องเจออยู่แล้ว เมื่อเป็นแบบนั้นเราจะถูกตัดสินว่ามีบาปในสิ่งที่เราได้ทำลงไป
ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีบอกผมว่าผมต้องรับผิดชอบต่อใครบางคน ท่านผู้นั้นก็คือพระเจ้านั่นเอง และผมรู้แล้วว่ายังไม่ได้ใช้ชีวิตตามมาตรฐานของพระองค์
คุณเคยเอ่ยพระนามของพระองค์โดยพร่ำเพรื่อหรือไม่เช่น โอ้ my god
ใช่ค่ะ
คุณจำตอนที่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีตะโกนห้ามคุณได้หรือเปล่า บางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตแบบ อลันอย่าทำแบบนั้น หรือ อลันนายไม่น่าทำแบบนี้เลย
เคยครับ
ถ้าหากคุณจำได้ คุณคิดว่าพระเจ้าจะทรงจำสิ่งนั้นได้ด้วยหรือเปล่า
ครับ
คุณคิดว่าความรู้สึกผิดชอบชั่วดีบอกเราว่าเราต้องการพระผู้ช่วยให้รอดไหม
ครับ
คุณรู้ดีว่าพระเจ้ารักและห่วงใยพวกเรา แต่ความยุติธรรมไม่อาจบิดเบือนได้ นี่เป็นหนทางเดียวที่จะเป็นไปได้ เราขอให้พระเจ้าเปลี่ยนพระบัญญัติของพระองค์ไม่ได้ พระองค์เป็นคนเดียวที่นำเอาความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมาใส่ในตัวเราไว้ เพื่อที่เราจะได้รับรู้ สิ่งที่เรารับรู้ก็คือพระเจ้านั่นเอง ผ่านความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเรา